มันนี่เนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้คันอันเอาลง
ครับวันนี้ก็ตามคำเรียกร้องครับผม
คันที่เอาลงกัน
ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผาน4นะครับ 2 in 1 ตัวไม้ครับ
มีแต่มีกันมาก
นี่เป็น
เออนี่ยันมา26 แรงไหม
ของลูกค้า
จอดบ่
สารคามครับผม
หาต่ำเลย
นี่ครับ
ป้ายทะเบียนเลย
ครับเปิ้นมารับปั๊บนี่ครับปลาย้ายเถามาเบิ้งพร้อมครับ <laughs> อันนี้ครับเดี๋ยวอธิบายฟังครับเดี๋ยวว่าตัวไม้เป็นไงครับ นี่ครับเดี๋ยวเบิ้งก่อนเอามอมก่อน นี่ครับ สังเกตได้ครับผานตัวนี้จะห่างกว่าเก่าครับเพราะตัวนี้ ขอจะยาวกว่าเก่านะครับผม นี่ครับเราค้านหน้าจะเป็นเหล็กล้างประกบครับผมอันเก่าเป็นเหล็กฉากนะครับ
มันบานครับ
ตามคำเรียกร้องครับ ลูกค้าส่วนมากอะจะได้ให้มันหยับได้หลายกว่าเก่านะครับก็จัดไปครับผม ราคาก็เพิ่มเติมนิดหน่อยครับ500พอแพงครับผม นี่ครับ แข็งแรงเหมือนเดิม
ไป21แรงใส่
นี่ครับ โอเคครับวันนี้ก็ส่งมอบครับผมนี่รถมาจอดรอแล้วครับผม จากสารคามครับ สีส้มนะครับใส่คูโบต้านะครับ
21แรง
21แรงนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆครับ ส่งมอบนะครับผม สวัสดีครับ